หอยสดๆกุ้งสดๆเลยนะคะ
หอยแครงแดงเลือด
อยากสดมากเท่าไหร่นะครับแนะนำเลยนะครับคุณอ่ะกุ้งร้อยองค์ลงเองเลงนะครับสายหอยเด้อนะครับซีฟู้ดนะ
ซีฟู้ด
เลือกสรรได้หอยสดๆกุ้งสดๆนะตัวเป็นๆค่ะ
สดจากสัตหีบ
แมนแล้วสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ นี่ร้อยองค์ลงเองเลงแล้วนะครับอุดหนุนได้นะครับของทะเลนะครับใส่หอยซีฟู้ดตลาดรถไฟอุดรธานีค่ะ
สวัสดีพี่โมนะพี่โมเข้ามาดูด้วย
พี่โมสวัสดีค่ะ
พี่โมถึงบ้านแล้ววันนี้
กลับแล้วกับคุณแม่เนาะ
นครสวรรค์
ตำหอยแครงค่ะ พ่อข้าคือเว้าดูแท้ว่าสั่น พูดไปเรื่อยว่าสั่นแต่ก็ไม่เรื่อยเปื่อยนะคะ
ครับ FC เหมือนกันครับพี่โม
ครับมีสาระ
มีสาระอยู่
มีเนื้อหาสาระ
เว้าดูแท้คือว่าต่ำว่าสั่นอ้าวคันคอยเว้ามันก็เงียบ
<laughs> ใช่ใช่
ลูกค้าพากันเงียบเนาะ ขอบคุณนะคะฝาก
มันก็บอบันเทิงเนาะ
เดี๋ยวเคลียร์กับคุณพ่อได้
วันนี้มีสองคนเองพี่โมอยู่กับพ่อสองคนเหงาครับ
ได้ไหม เรื่องน้ำลงน้ำลายหรืออะไรเงี้ยนะครับก็พยายาม
อ่า
มันไม่มีหรอก
เซฟนะบอกเหตุผลตลอดนะครับว่าเราหายใจไม่ออกตรงเนี้ย
ใช่
มันจะอึดอัดมากๆเลยหลายอย่าง
บางที
ดีดจนไม่มี เป็นตัวของตัวเองเลย น้ำตาลต้องแจ้งหนึ่งถ้วยมันรอ
น้ำตาลน้ำตาล
ไงเด็ด11ไงนึกว่า <laughs> บังเอิญมันน้อยอ่ะ <laughs> จริตหลายคนบอกว่าชอบจริตเนาะนะครับมันเป็นการแสดงเนาะ น่ารักน่ารักของเนาะ เดี๋ยว น้ำครีมต่อนะครับน้ำตาลก่อน สวัสดีนะคะถั่วฝักยาวไม่ใส่ขอไม่ใส่เม็ดกระถินเนาะ
นี่
สตอเมืองใต้เนาะ
ทีเด็ดทีเด็ดเลย
ไม่โยนไม่โยนเหมือนอะไรนะตอกแตก
สตอเมืองใต้เม็ดกระถิน
ตอกแตกขโยน
ส่วนสตอแปลว่าเรานะคะ สตอเนาะนะครับ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ทักทายทุกคนเด้อนะครับ เมื่อยแห้งนี่พี่น้องเห็นทั้งสี่ก็ชื่นใจนะครับ คนเมื่อยก็เข้ามาถ่ายนะครับบรรยากาศเนาะทักทายนะคะคิวยังไม่ยาวเท่าไหร่นะคะสวัสดีค่ะ เชิญนะคะเชิญมาตำเองเลยค่ะ กำลังดังอยู่ ก็เลยขอบคุณค่ะนะครับขอบคุณนะน่ารักไหมตัวจริงน่ารักไหม ไม่ร้ายเหมือนปากใช่ไหม
ไม่
จริงๆมันเป็นเรื่องอารมณ์นั่นแหละนะพยายามปรับนะครับขอโทษสังคมไปแล้วเนาะ ได้สัมผัสจะรักเองค่ะ บังเอิญมันได้อะ เข้าใจเนาะนะครับพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศแล้วเนาะ นะครับกระแสคิดต่างก็เยอะนะครับก็รับฟังนะครับไม่โกรธไม่เกลียดกัน พยายามปรับนะครับซอฟลงเยอะเลย
ครับ
น่ารักขึ้นกว่าเดิมนะครับเพิ่มเติมความน่ารักเนาะ ก้อง ศรัณย์ซอฟขึ้นกว่าเดิม <laughs> ต้องวางตัวนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนแล้วก็ รู้ว่ามันเป็นแบบนั้นก็ปรับตัวนะคะพริกประมาณ5 เม็ดโอเคได้เลย
พริกร้านนี้เผ็ดมาก
<laughs> เด็ดมากเด็ดเกินนะครับ
เผ็ด เผ็ดทุกเม็ดเผ็ดทุกเม็ดทำงานทุกเม็ด
ใช่ไหม
แต่พ่อค้าเผ็ดกว่า
ใช่
ลูกค้าเวลาพูด ระบุว่าไม่เผ็ดเนี่ย ขอพึ่งกับยอยักษ์ดูดีๆนะ
อ๋
<laughs> อ่านเป็นไม่เย็ดไม่เย็ดตลอดเลย
อ <laughs> ไม่เผ็ด
<laughs> ไม่ได้นะไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะ
อ๋อมันกลับหัวไง
เป็นเขาพากันเขียนอาหารตามสั่งเนาะ
อืม อ่า
ไม่เผ็ดไม่ใส่พริกไม่เย็ดไม่เย็ดอยู่อย่างนั้น
<laughs>
<laughs> อ่ะดูดีๆนะคะยอยักษ์กับผอพึ่งนะ
อ่า
เส้นได้บางๆสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า คิวไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะไม่เยอะ
นะครับไม่เยอะนี่เขียนทางนี้เลย
ไม่นานไม่นานครับเขียนได้เลย
เดี๋ยว ถามคุณพ่อนะไม่นานนะเดี๋ยวเขียนคิวตรงนี้นะคะ